มันต้องเลี้ยวก่อนแน่ของมัน นั่น โอ้ย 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 ช้าๆ หน่อยลูกพี่ ลูกพี่ โอ้ ดูทาง ดูทางด้วยลูกพี่ ไป ไปขับไป
ช้าๆ ช้าๆ นี่แบบนี้พอ แบบนี้พอ บอกว่าให้ช้าๆ เอาดีๆ อย่างอื่น ดีๆ ดีๆ ช้าๆ ปล่อย ช้าๆ ปล่อย
ค่อยๆ ขับ
พอ ถ้าขับแบบนี้ ขับช้าๆ เหมือนที่ขับกับน้าแบงค์อะ